สำหรับใครที่กำลังตามหาร้านเติมโรบัคราคาถูก ผมขอแนะนำ
ก๋วยเตี๋ยว
ช็อปเติมง่าย เติมไว ทันใจแน่นอน
โอเคนะผมก็ขอขอบคุณแฟนอาร์ตจากน้องวาเดนนะผมวาเดนนะอ่าฮ่านะครับผมอ่า ขอบคุณแฟนอาร์ตจากน้องวาอีกรอบนึงครับผมอันนี้เป็นทำปกให้เลยนะเนี่ย <laughs> แต่ผมทำไปแล้วนะไม่เป็นไรก็ต้องขอโทษด้วยนะฮะอ่ะก็ขอบคุณนะครับผมอ่า ขอบคุณสำหรับ แฟนอาร์ตของน้องดาเย่เยนะผมในกิจกรรมสาม สาม สามหนุ่มนะครับอ่า โอเคขอบคุณครับผมแฟนอาร์ตจากน้องแบมบูนะครับผม อ่าขอบคุณแฟนอาร์ตจากน้องเออร์เลอร์นะครับผมออมิทริก ขอบคุณแฟนอาร์ตจากน้องวาวอร์เดนนะครับอ่าโหเป็น L นั่งย่อนะครับ ขอบคุณแฟนอาร์ตจากน้องแจ็คกี้เควินล่างเอ่อคานิทิกนะครับ ขอบคุณแฟนอาร์ตจากน้อง ซี อาร์ เซเว่น นะครับผมได้เวลาเฮ้ยเฮ้ยแปลกๆแล้ว นะผมขอบคุณแฟนอาร์ตจากน้องวอร์เดนนะครับผมเฮ้ยร่างนี้อีกแล้วร่างคาวบอยนะครับผมขอบคุณมากนะครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยติดลิขสิทธิ์นั่นน่ะเฮ้ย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 ขอบคุณแฟนอาร์ตจากน้องวานะครับอ่าถึงจะอาจจะไม่ใช่แฟนอาร์ตแต่ก็ส่งมาในนี้ก็ถือว่าขอบคุณนะครับผม สวยมากเลยครับผมวาดเหมือนมากขอบคุณแฟนอาร์ตจากน้อง ซี เอ นะครับผม อ่าขอบคุณแฟนอาร์ตจากน้องโอโซนนะครับผม อ่าแล้วก็น้องโอโซน ขอบคุณแฟนอาร์ตจากน้องวอร์เดนนะผมเป็น assassin โอ้โหเป็นทุกอย่างแล้วนะ ไหนดูนะผมอนิเมะ อ่านะครับจากน้องวานะผมก็นี่นี่มาแล้วมาแล้วหืม หืม ตึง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  ตึงนะครับผมผมไม่ได้เปิดเสียงนะเพราะตัวตัวกินลิขสิทธิ์กลัวติดลิขสิทธิ์ไปตัวอะไรล่ะนี่นะผมอ่าก็ขอบคุณแฟนอาร์ตจากน้องวินนี่นะครับผม ขอบคุณแฟนอาร์ตจากน้อง ที แซด ดี วินวนนะครับผมสักอย่างหนึ่งนะครับผมขอบคุณนะครับ อ่าขอบคุณแฟนอาร์ตจากน้องนิชินะฮะ ขอบคุณแฟนอาร์ตจากน้องไอซ์ไอวีเอ็กเอ็กนะครับผมไอวีอาร์ควักสแควกนะครับผม ฮึบฮึบฮึบ มาเป็นในนี่เลยวะ ตึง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  เป็นเอเลี่ยนเอ็กเอเลี่ยนเอ็กนะครับผมขอบคุณแฟนอาร์ตจากน้องเมลิกลูศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับอ่า ขอบคุณแฟนอาร์ตจากน้องดาดาเยเยศูนย์สองศูนย์นะครับอ่า ขอบคุณแฟนอาร์ตจากน้องดาเยเยนะครับผมอ่าอุ้ยเท่เท่เท่ นะครับอืมอันนี้อันนี้ยังเป็นไอ้นี่โครงครับขอบคุณแฟนอาร์ตจากน้อง เอ็น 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 ขอบคุณแฟนอาร์ตจากน้องมิสเตอร์เกไก่นะครับผมอ่า ขอบคุณแฟนอาร์ตจากน้องสคารอนนะครับผมสครอนนะครับผม ขอบคุณแฟนอาร์ตจากน้องวินนี่อันนี้ใกล้เสร็จแล้วนะผมอ่าสี่สิบเจ็ดทับหกสิบสอง ขอบคุณแฟนอาร์ตจากน้องซูชินะครับโอ้ยน่ารักนะครับผมน่ารัก อ่าขอบคุณ fan art จากน้องแจ็คกี้นะผมแปลงร่างอีกแปลงร่างอีกแล้วกลายเป็นเอลินเอ็กอย่างรวดเร็วนะครับผมอ่า ขอบคุณ fan art จากน้องซูชินะครับผมผมเปิดหน้าแล้วเนี่ยเฮ้ยอย่าคิดมากเลย ขอบคุณ fan art จาก fan art จากน้อง ฮิดานะผมฮิดา อ่าอย่างอย่างหล่อครับผมขอบคุณ fan art จากน้องปีเตอร์นะครับผมปีเตอร์นะครับ ขอบคุณ fan art จากน้องกิติชัยนะครับผม ขอบคุณ fan art จากน้องแบงบูนะครับผม อ่าขอบคุณ fan art จากน้องโอโซนนะครับ ขอบคุณ fan art จากน้องเฟรชนะครับผม ขอบคุณ fan art จากน้องคาโนวาสุโตะเอาอีกแล้วอ่านชื่อภาษาญี่ปุ่นเขาอีกแล้ว ขอบคุณ fan art จากน้องซูชิ ขอบคุณ fan art จากน้องดาเยเยศูนย์สองศูนย์นะครับผมขอบคุณ fan art จากน้องโปนะครับผม ขอบคุณ fan art จากน้องดับเบิลเอ็นทริปเปิลเอ็นนะครับผมอ่า ขอบคุณ fan art จากน้อง ไอซ์แควกแควกแควกนะครับผมโอ้ขอบคุณนะผมสามหมื่น sub แล้วนะฮะ ขอบคุณ fan art จากน้องซูชิโอ้ยกลายเป็นผู้หญิงไปแล้วขอบคุณ fan art จากน้องวาด้วยนะครับผมอ่า ขอบคุณ fan art จากน้องออโต้ ขอบคุณ fan art จากน้องเพน ขอบคุณ fan art จากเอ่อน้องเอ่อถอดสมองไม่ใช่น้องวานะผมอ่า แปลกๆเยอะไปหน่อยครับผมโอเคขอบคุณ fan art จากน้องซูชิขอบคุณ fan art จากน้องรถดวงติดลบนะครับผมเป็นคาเมนไรเดอร์ขอบคุณ fan art จากน้องวอร์เดนเป็นอะไรอีกนะครับผมรอบนี้แข็งแกร่งที่สุดนะครับผมขั้นสุดเลย วันนี้อะไรนะครับเนี่ยโอเคประมาณนี้นะผมก็ขอบคุณ fan art จากน้องๆทุกๆคนเลยนะผมเข้า Discord มาส่ง fan art กันได้ใครที่อยากส่ง fan art นะครับลิงก์ Discord จะอยู่ใต้คลิปเลยนะครับผมไปดูรับชมคลิปกันเลย
โอเคนะผมก็อยู่ผมเล็กคือคือวันนี้ผมจะมาพาดูพามาดูพามาดูพามาดูพลังหลุดนะครับผมอ่าพลังที่หลุดเข้ามาในเกมนะครับผม Omini X ตอนนี้นะ โอเค ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงระหว่างที่ผมกำลังทำ ultimate ให้น้องๆนะผมตามกิจกรรม สามหมื่น sub นะครับผมสำหรับผู้โชคดีนะ โอเคนะครับอันนี้ก็เป็นรหัสน้องคนหนึ่งเรามาดู skill กันดีกว่านะครับผมนี่คือหนึ่งใน skill ที่หลุดออกมาในเกมนะครับ เหมือนตรงนี้จะเป็นการอุ้ยอุ้ยอุ้ยมี spoil เล็กๆนะครับอ่าสีชมพูเมื่อกี้อ่าเดี๋ยวดูนี้ก่อนนะครับเหมือนตรงนี้จะเป็นจุดหลุดนะครับผม skill บ่อยมากเลยนะผมผมเห็นตลอดเลยนะอ่า นะฮะนี่ อันนี้ก็เพื่อนๆคิดว่าเป็นพลังของใครครับอ่าเป็นพลัง heal หรือไม่หรือเป็นเป็นพลัง damage หรือเป็นออร่าหรือยังไงนะครับเพื่อนๆคิดว่าไอ้พลังทรง ทรงวงรีแบบเนี้ยนะครับผมจะเป็นพลังของใครได้นะครับผมอ่า และจะเป็นพลังเกี่ยวกับ damage หรือว่าพลัง heal นะครับ เพื่อนๆลอง ลองทายกันมาดูนะครับผมว่าสำหรับอันแรกอันนี้นะครับผมอันแรกนะครับผมอันที่หนึ่งก็ได้พิมพ์หนึ่งแล้วก็พิมพ์พลังที่อาจจะเป็นไปได้มานะครับผมอ่าโอเคไปดูอันต่อไปกันนี่อุ้ย อ่าสีชมพูเก็บไว้ก่อนนะครับนี่มาดูนี่กันก่อนนะครับผมอ่านี่ อันนี้นะผมจะเป็นคล้ายๆประตูวาร์ปเป็นพลังของใครนะผมก็ลองทายกันมาดูได้นะครับเอ้ยสีเขียวก็ทายมาได้นะฮะ ส่วนสีชมพูแบบนี้เนี่ย
อาจจะเป็นพลังของอาเจนะอาเจแอนโนไดนะครับผมอ่าผมคิดไปเองหรืออาจจะไม่ใช่นะครับ เพื่อนๆก็ลองทายมาดูนะครับผมแล้วก็อันนี้เป็นพลังแบบไหนแบบ damage หรือประตู warp ส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะเป็นพลัง warp นะ เพราะดูเหมือนจะเปิดเป็นเปิดเป็นการเปิดประตูมิติหรือเปล่า หรือว่าเป็นพลังแห่งการดูดดูดอะไรหรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่า skill สวยมากนะเพื่อนๆดูดิ เนี่ยนะครับ มันเป็นอย่างนี้เลยนะ โคตรเฟี้ยวอ่ะเออแล้วโคตรสวยนะ อย่างเท่อะมีวิ่ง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 ออกมาด้วยนะครับ เหมือนประตูมิติมากเลยนะฮะ ก็เพื่อนๆลองคิดลองทายมาดูนะครับผมเป็นเป็นพลังของใครหรือ หรือเป็นพลังเกี่ยวกับอะไรพลังพลัง warp พลังเกี่ยวกับเคลื่อนที่ damage หรือว่าพลัง heal นะครับ ส่วนตัวผมคิดว่าเป็นพลัง warp นะ อ่าไปเราไปดูอีกอันนึงอันสุดท้ายแล้วอันนี้นะครับผมสีชมพูหวานแหววแป๋วแต่ว่าผมคิดว่าอันนี้พลังพลัง damage แน่นอนนะครับ แล้วก็เป็นของแอนโนไดนะ สำหรับผมนะผมคิดว่ามันเป็นพลังของแอนโนไดนะแบบแอนโนได rework อะไรเงี้ยเนี่ยนะครับผมเนี่ย นู่นนะครับ อาจจะเป็นของแอนโนไดหมดเลยนะ อันนั้นพลัง heal พลัง warp พลัง damage นะครับอ่าครบเลยทีนี้มีสาม skill แบบ แบบสาม skill แบบใช้ได้งานได้จริงเลยนะฮะ อ่าโอเค อันนี้ก็เป็นพลังที่แบบเป็นบอลสีชมพูแบบว่า มีวงแหวนด้วยนะเพื่อนๆเหมือนแบบโหโคตรเท่อะเออโคตรสวยอะครับ ถ้าเพื่อนๆคิดต่างไปจากผมนะ ผมก็ลองทายกันมาดูว่า skill นี้เป็น skill ของตัวอะไรนะครับผมอ่าอาจจะเป็นของเอเลี่ยนในสักตัวหนึ่งในออมิติกก็ได้นะ แต่ผมคิดว่าสีชมพูแบบนี้มันแบบมันชัดเจนเลยนะ มันชัดเจนอยู่นะระดับหนึ่งเลยนะครับผมว่ามันเป็นของใครนะส่วนตัวผมก็คิดว่าเป็นของอาเจนั่นแหละครับผมอาเจเกวนนะ เออ น่าจะโคตรเท่เลยนะ ดูนะครับ skill หลุดอ่าฮะก็มีประมาณนี้คลิปนี้นะจ๊ะ มาบอก skill หลุดนะผมเผื่อใครที่ยังไม่รู้นะ อันนี้ก็น่าจะผ่านๆตากันอยู่ถ้าถ้ามาทำ ultimate นะครับ ผมเห็นหลายรอบแล้ว ก็เลยเอามาทำคลิปนะครับ เพราะว่าวันนี้ไม่มีคลิปจะลง นะจ๊ะเดี๋ยวลงอันนี้แหละไปให้ดูนะครับผมก็คลิปนี้มีเท่านี้จ้า ไปแล้วจ้า